สวัสดีครับ อยู่กับ Jazz the Ghost นะครับ วันนี้เรามาฟังเรื่องเล่าจากคุณนายกันเลยครับ
ครับพี่แจ๊ดเรื่องมันมีอยู่ว่าตอนปีหนึ่งผมจับได้ไปทำโครงงานวินครับ ที่หมู่บ้าน วาลินลมโชยครับ นี่คือเราอยู่ที่นี่7 วันจริงเหรอเนี่ย
โอ้โห
สวัสดีเด็กๆ สวัสดีครับ
คืนนี้นอนบ้านหลังนี้ไปก่อนนะ
นั่งมานั่งมานั่ง
รอด้วย
เมื่อกี้อะไรวะ
ไม่รู้อ่ะ
น่ากลัว
ตอนนี้ไม่มีสัญญาณเลยอ่ะ
เฮ้ยสัญญาณหายอีก
มาดูมาดูมาดู
อะไร
ผี มาดูมาดูมาดู
ไหน
เมื่อกี้อ่ะ
ไม่เห็นมีอะไรเลย
โอ้โหเป็นคนดำๆอ่ะแต่หายไปแล้วอ่ะ ผู้ใหญ่
เมื่อคืนเป็นไงบ้าง
โอ้ เมื่อคืนผมเจอผู้หญิงเงาดำๆตรงหน้าต่างผู้ใหญ่
ผีบ้านเธอสิพ่อหนูบอกกี่ครั้งแล้วว่าให้กบหลุมตรงนั้นด้วย หนูอะล้มตอนไปซ่อมเครื่องปั่นไฟอีกแล้วนะ
นี่ ลินลูกสาวลุงเอง เมื่อคืนลูกสาวลุงไปซ่อมเครื่องปั่นไฟที่มันติดติดดับๆมา ลินฝากดูแลเพื่อนด้วยนะ พ่อไปประชุมอบตก่อน
หมู่บ้านเราอ่ะ ใช้กังหันลมอ่ะผลิตไฟฟ้ามาหลายปีแล้วนะ ไฟฟ้าที่เห็นอ่ะ มาจากกังหันลมหมดเลย แต่เมื่อวานมันติดติดดับดับๆพอฝนตกติดกันหลายวัน
มันหมุนตามเครื่องกำเนิดไฟฟ้า ใช่หรือเปล่าครับ
อืม ใช่ พอใบพัดหมุนปุ๊บ ก็ได้พลังงานปั๊บเลย นี่แหละชีวมวลเกิดจากซากพืชซากสัตว์มูลสัตว์เอามาหมักรวมกันทำให้เกิดก๊าซชีวภาพ
แล้วก๊าซเนี่ยมัน เอาไปทำอะไรได้ครับ
เอาไปแทนก๊าซหุงต้มได้
แล้วมันปลอดภัยจริงเหรอ ไม่ระเบิด ไม่มีกลิ่นแรงอะไรแบบนั้นใช่ไหมอะ
อืม ปลอดภัยสิ ถ้าอะไรดีๆ ไม่มีกลิ่นแรง แถมยังช่วยลดขยะจากครัวเรือนด้วย
เฮ้ย คุณนายเกิดอะไรขึ้น
หลังจากนั้น ผมก็เริ่มชอบผีตัวนั้นครับพี่แจ๊ดเขาสอนให้ผมรู้จักพลังงานครับ พลังงานที่สะอาดและเปลี่ยนโลกได้ วันที่ต้องกลับ แต่หัวใจผมไม่อยากกลับเลยครับ ผมอยากอยู่ที่นี่ อยากอยู่กับเธอ อยากอยู่กับหมู่บ้านที่เต็มไปด้วยพลังงานสะอาดและพลังงานแห่งความรัก กังหันลมเปลี่ยนแรงลมให้เป็นไฟฟ้า แต่เธอเปลี่ยนแรงใจให้เป็นความรัก
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ย ช่องพี่รายการผีนะน้อง